คุณผู้ชมคะวันนี้ก็มาทำกับข้าวง่ายๆเลยนะคะ ไม่มีอะไรเลยนะวันนี้ ง่ายๆเลยนะคะ ไข่เจียวนะ แล้วก็เดี๋ยวจะทอดหมูนะคะ ไข่เจียวไม่ได้ใส่อะไรนะคะ หอมก็ไม่ได้ใส่นะ ทำแบบหนานะคะ แล้วก็จะทอดหมูนะคะคุณผู้ชมคะรอเพิ่งละลายเสร็จค่ะ แล้วก็ อันนี้ก็ขอโทษค่ะ ทอดปลาหมึกไว้แล้วนะคะ กินเต็มบ้านเลยคุณผู้ชมคะ ปลาหมึก แล้วก็มีกล้วยต้มนะคะ อันนี้ยกมาถ่ายให้ดูนะคุณผู้ชมค่ะ เมื่อเช้า อุ่นอะไรนะข้าวต้มมัดแล้วก็เลยต้มกล้วยก็ยังเหลืออยู่นะคะ ก็เลยต้องเอามาต้มอีกนะคะ แต่ต้มยังไม่หมดค่ะ เหลืออีกครึ่งหวีนะคะ กล้วยอันนี้งอมงอมมากเลย เดี๋ยวต้มถ้าไม่ได้กินมันจะเอามาทำ กล้วยบดชีนะคะ ที่ต้มแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็จะกินข้าวต้มกล้วยไปนะคะ นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ อันนี้ก็ข้าวต้มกล้วยนะห่อนี้มันแตกนะคะ ก็เลยซ้อนถุง ซ้อนตองนะคะ เราก็จะใส่ น้ำมันหอยใส่ซีอิ๊วขาวใส่รสดีชูรสแค่นี้เองนะคะ มันจะหมักประมาณนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะไม่ได้ใส่อะไรเยอะนะคะ ค่ะเราก็จะมาขยำกันนะคะ ก็จะทิ้งไว้ประมาณ10 นาทีนะคะ นะคะ10 นาที15 นาทีนะคะ ถ้ามือขยำก็ดีนะจะเข้าเนื้อไวนะคะ ต้องใส่ถุงสวมก็ขยำขยำนะคะหรือว่ามีถุงมือนะ มันเอาถุงสวมขยำดีกว่า นี่นะคุณผู้ชมคะ ขยำเลยนะคะ ขยำแบบนี้มันจะเข้า เนื้อไวแล้วก็ แป๊บเดียวก็นุ่มแล้วนะคะ ถุงมือวันหมดค่ะ ก็เลย ไม่ได้ไปซื้อนะคะ ถุงมือที่ซื้อมาก็หยำแป๊บเดียวขาดง่ายด้วยเดี๋ยวนี้ มีถุงมือแบบเป็น อะไรเป็นยางๆก็ไม่อยากใช้ค่ะ เห็นไหมเริ่มนิ่มแล้ว โอเคนะคุณผู้ชมค่ะจะเอาทิ้งไว้อีกสัก10 นาที15 นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาทอดกันนะคะ ถุงนี้ก็ทิ้งเลย ทอดหมูกันค่ะ น่าจะ2 กระทะแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะยังเหลืออีกเยอะเลยนะเนี่ย เห็นไหม
กระทะมันก็ อันนี้ใช้ดีมากๆเลยนะคะ ซื้อมาใหม่แล้วนะ ก็ไม่ถูกใจนะคุณผู้ชมค่ะ ต้องกลับมาใช้อันเก่าอีกแล้วนะคะ อันนี้ก็ใช้ไฟเบาๆกลางๆนะคะ
คุณผู้ชมคะเราจะทอดแค่สุกนะคะ เราไม่ได้ทอดแบบออกเหลืองมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวหมูมันจะแข็งค่ะ ประมาณนี้ได้แล้วนะคะ อันนี้ได้แล้วนะคะเนี่ยค่ะ ทอดแป๊บเดียวนะคะ ดันแป๊บเดียวเห็นไหมเริ่มแล้ว ไวมากเลย อีกกระทะหนึ่งถ้าใครจะเอาแบบ แป้งคลุกก็ได้นะคะคลุกแบบโรยหน่อยๆนะคะก็ได้เหมือนกันนะคะ ชมค่ะประมาณนี้นะคะหมูทอดนะคะเดี๋ยววันจะทอดอีกกระทะหนึ่งค่ะ อันนี้กระทะสองค่ะกระทะสองใส่หมดเลยนะเยอะเลยนะคะ ครัวก็คุณผู้ชมค่ะ ก็ต้องปิดจมูกด้วยนะคะ
มาค่ะทานข้าวด้วยกันนะคะคุณผู้ชมค่ะมาค่ะ อันนี้ปลาหมึกนะคะคุณผู้ชมค่ะนี่ค่ะ ไม่เค็มค่ะจืดๆค่ะอร่อยค่ะ อันนี้ข้าวต้มกล้วยค่ะ อันนี้หมูทอดค่ะ อันนี้ปลาหมึกทอดค่ะ อันนี้กล้วยต้มค่ะ อันนี้ข้าวเหนียวค่ะ <laughs> อันนี้ไข่ค่ะแอบกินไปแล้วนะคะนี่ค่ะ โอเคนะคะคุณผู้ชมค่ะคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดด้วยนะคะคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะคุณผู้ชมค่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะกดกระดิ่งดำไว้ด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะขอบคุณมากๆค่ะไว้เจอกันค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ